อดีตเมียหลวงโพสต์ฉะแรง 3 ปีที่รอคอย ขอบคุณฟ้าที่มีตา หลังครูไพบูลย์ กระต่าย พรรณนิภา ประกาศยอมรับมีลูกด้วยกันจริง จากเรื่องราวของกระต่าย พรรณนิภา กับไพบูลย์ แสงเดือน ตั้งโต๊ะแถลงข่าว เคลียร์ดราม่าประเด็นต่างๆ รวมไปถึงดราม่าเรื่องมีลูกด้วยกัน โดยยอมรับแล้วว่ามีลูกด้วยกัน โดยทางผู้จัดการเผยว่า เราได้ลูกชายชื่อน้องเพลินเพลงพิณ ผมมีความสุขเพราะเกิดมาจากความรัก พร้อมที่จะดูแลเขา ตอนนี้เราทั้งคู่มีความสุข ถึงแม้แฟนเพลงจะรู้สึกไม่เห็นด้วยก็ตาม ขอโทษจากใจจริง ไม่มีเจตนาจะปิดบัง เรารอพร้อมทุกอย่างถึงจะออกมาพูด แต่ด้วยกระแสโซเชียลต่างๆ แรงจนต้องออกมาพูดในวันนี้ และล่าสุดทางด้านอดีตเมียหลวงก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่า 3 ปีที่รอคอย ขอบคุณฟ้าที่มีตา และได้โพสต์อีกครั้งในเวลาไล่เลี่ยกันว่า คันบ่มีโควิด ข่อยสิจ้างรถแห่ ให้คนอำเภอผาขาวเต้นคักๆ อยู่ แฮชแท็ก ข้อยหลุดจากคำครหานี้แล้ว อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ด้วยนะคะ